อ่าเด็กน้อย อ้าว ตอนนี้เราอยู่กลางกลางแดดนะคะ กลางแดด แดดจัด ดูอะไร
ตรงนี้ครับ
อ่า มาดูเงานะคะ ตอนนี้คือ
เงา
ดวงอาทิตย์นะคะ วันนี้ดวงอาทิตย์ตั้งฉากนะคะ ตั้งฉากยังไงก็คือเราจะเห็นว่าถ้าถ้าตอนเที่ยงเนี่ย นะคะ เหมือนกับขวดน้ำตัวนี้นะมันจะไม่เห็นเงานะคะ มันจะตรง อ่า รัศมีนะคะ มันจะตั้งตรงกับขวดน้ำ มันจะไม่ทำจะทำให้ไม่เห็นเงาของขวด
เงาเหรอ
อ่า อันนี้เป็นปรากฏการณ์นะคะ ดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับโลก นะคะ อ่า ดูน้องเกล
หืม
อ่า น้องเกลเห็นไหมเนี่ย เงาน้องเกลมันอยู่ใต้ตัวน้องเกลเห็นไหมคะ น่ะ เห็นไหมเงาอยู่ข้างล่างอยู่ตรงเท้าเลยนะ อ่า แม่เหมือนกัน ถ้าดวงอาทิตย์ไม่ตั้งฉากเราจะเห็นเงาเรามันจะ อ่า อยู่ด้านข้าง เห็นไหมคะ อ่า ดูอยู่ด้านข้าง
ถ้าดวงอาทิตย์ไม่ตั้งฉากมันจะไม่เห็นเงาของเราใช่ไหม
ดวงอาทิตย์ตั้งฉากมาครับ มันจะไม่เห็นเงาของเรา อ่า เห็นไหมคะเนี่ย เงาของน้องเกลอยู่ข้างล่างเลย ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นะคะ สามสิบ นาทีกว่าๆนะคะ อันนี้นาฬิกาดูไม่ได้ แต่เห็นว่าเงาก็เริ่มอยู่ใต้ตัวเราแล้วนะคะ เรายืนอยู่กลางแจ้งเลยนี่ค่ะ อ่า หน้าบ้านเรานะคะ
จะ จะรู้ไหม
อืม เห็นไหมขวดนะคะ เดี๋ยวสักครู่ประมาณเที่ยงๆดูอีกนะคะ